พระเจ้าร่างเป็นเด็กตัวเล็กเพื่อยึดจักรวาลคืนจากอสูรที่ยิ่งใหญ่เกินใครอสูรตนหนึ่งเคยขอพรว่าขอให้ครองทุกอย่างที่เหยียบได้ด้วยพลังนั้นมันกลายเป็นราชาแห่งสามโลกพระนารายณ์ได้ตอบโต้อย่างยิ่งใหญ่
กลาย เพื่อ คืน ที่ อ ที่ และ มัน แต่ ไม่ กลับ
อวตารเป็นวามนเด็กชายร่างเล็กที่ขอแค่เก้าสามเก้าเพื่อเปลี่ยนทั้งจักรวาลอสูรพลีแม้จะปกครองสามโลกแต่เป็นกษัตริย์ที่ดีใจบุญแต่พลังที่มากเกินกำลังจะทำให้จักรวาลเสียสมดุล
พระนารายณ์
จึงอวตารมาเป็นเด็กพราหมณ์ชื่อวามนเข้าไปขอที่ดินแค่สามก้าวพระพลีได้คำสัญญาจึงแผ่ร่างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก้าวแรกเหยียบโลกที่สองเหยียบสวรรค์ที่สามพียอมถวายหัวใจ
จาก พอ พระองค์ ก้าว ก้าว พระ วามน
คืออวตารที่เล็กที่สุดทางกายภาพแต่ยิ่งใหญ่ทางสัญลักษณ์ไม่มีการต่อสู้ไม่มีการฆ่าเต็มไปด้วยชั้นเชิงและปัญญาหนึ่งในอวตารแสดงให้เห็นว่าถ่อมตัวพลิกจักรวาลได้ความเสียสละของพระพลีทำให้อวสูรตนนี้กลายเป็นที่รักของพระเจ้าไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะแต่นี่คือบทเรียนของอัตตาศรัทธาการวางใจในสิ่งที่สูงกว่าบางครั้งสิ่งที่เล็กที่สุดก็อาจแฝงพลังที่เปลี่ยนทั้งจักรวาลได้วามนคือตัวแทนของผู้ที่ไม่ต้องตะโกนแต่เปลี่ยนโลกด้วยก้าวที่เบาและมั่นคง
ไม่ แต่ เป็น ที่ ความ ก็ และ กลับ นี่ คือ และ